หัว M M ตัวใหญ่ค่ะ
M ตัวใหญ่
แล้วก็ U
สนุกกันเลยนะเล่นน้ำสนุกกันเลยนะ
พ่อ U แล้ว
U ตัวเล็ก
U ตัวเล็กค่ะ
ครับ
A Y
A Y
P I N G
T I N G
จ้ะ
ตอนนี้น้ำเข้ามาอยู่ในบ้านเป็นจำนวนมาก
ดีนะไวมากเลยนึกว่าจะอีก3-4 วัน
นะของก็พะเนินเทินทึกในห้องนี้ก็เต็มไปด้วยของเต็มไปหมดเลยนะ
เปิดไม่ได้ดิพ่ออย่าเปิด
แต่ได้ใช่ไหมไม่ได้
พ่อใช้นั่นอยู่
นี่เห็นไหม
ใช้ ดินน้ำมันอุ่น
เห็นไหมของเต็มห้องเลยเนี่ย เพียบ เอาแค่หนุนไว้สองชั้น รอดไม่รอดไม่รู้ทำไปก่อน นะในห้องนะ เดี๋ยวทำเป็นห้องเลี้ยงปลาดีกว่าว่าห้องเนี้ย ให้ปลามาอยู่เลยไหม น้าหมวย
มุ้งลวดปิดสนิทนะคะ
ทำห้องให้ปลาอยู่เลยไหม
เดี๋ยวมือเข้าไป ต้นไม้ต้นนั้นไม่ต้องเปิด
เจ้าที่บีบีบอร์ดแบนทึ่งนะทึ่งกับ
M U A Y
มหัศจรรย์น้องปลา
M ตัวใหญ่นะคะนอกนั้นตัวเล็ก M U A
U A
Y
Y T
I N G
ต้นไม้มาพักฟื้นไว้ตรงนี้ก่อนนะรอดไม่รอดไม่รู้
เดี๋ยวลองเข้าเลย
นะตอนนี้กลัวระดับน้ำมาถึงปลั๊กไฟอย่างเดียวนะ ถึงเราต้องตัดไฟ นะ ตู้ครัวเราตอนนี้
โทษนะ
หนุนต้องหนุนอีกแล้วนะน้ำมันเข้ามา ขึ้นแล้ว
ลุงขออีกคันนะครับ
อ้าวมาเลย
พี่ยังไม่ได้ถ่ายรูป
ได้แล้วครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง
แล้วไอ้ตัวที่เป็น5ก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
เพื่อจ้าขอ
2.4อันนี้ฮะ
ตักข้าวพอด้วย
แล้วก็
ได้เหมือนกันครับ
อ๋อได้ใช่ไหม
ได้ด้วยกัน
พ่อ
มานี่ มาอาหารปลามาให้น้องกินหน่อยสิ เฮ้ยเดินชนพ่อแล้วเอ้ยนี่อ่ะ
แต่พอมาเยอะๆจัดๆก็น่ากลัวเหมือนกันนะอาจารย์
อืมเยอะ
มาลูกมากินมากินเนี่ยตรงนี้ก็ได้เนี่ยตรงนี้
อิ่มแล้วมั้ง
ยังว่ากินทั้งวัน เดี๋ยวก็โผล่เดี๋ยวก็โผล่นะ
ต้องรอ
ใส่เยอะหน่อยใส่เยอะหน่อย
แล้วตอนนี้ตรงตัวเก่าก็เอากลับใช่ไหมคะ
ใส่เยอะหน่อย
ครับ มันพังแล้ว
แล้วพี่ต้องเซ็นอะไรไหม
ไม่ต้อง
มันจะมีอะไรมาชนหล่น ตัวค่ะ
โอ้ ถ้าจะน้ำท่วม
เดี๋ยวเวลา มาลงมา ลงมา
เอาน้องเขาโยนอยู่เนี่ย
ลงมาไม่ได้มันช
ให้น้องเขาโยน
ี้นำชี้นำ อ้าวมาลงมาลงมาลงมา
เขากลัวอยู่เขากลัว
กินข้าวลงมา
ก็ให้น้องเขาเอาเรือออกไปแล้วก็ไป ลอย ลอยตรงนู้นเลย
กินข้าวลงมา
มันจะไม่มีคนเอาไปกินนะครับเนี่ย
ไปตรงนู้นไปกินตรงนู้นไปกินตรงนู้น
มันเข้ามาแต่บ้านพี่อ่ะถ้าบ้านอื่นก็
อ๋อ
บ้านเดี๋ยวไม่มีหรอก
โดนแน่นอน
นะ
เออเขารอกินกันอยู่แล้วไม่มีอะไรกิน
โดนจับแน่นอน
โอ้แล้วโอ้โหนี่ถ้ามากินอร่อยเลยอะ
เดี๋ยวเวลาน้ำลดลุงต้องพยายามต้อนเขาลงแม่น้ำอีกนะ
อืม
แล้วก็ค่อยต้อนลงไปนะงั้นเดี๋ยวมันไปเกยตื้นเกยอะไรเ
หนีสิ
อร่อยเลยแหละอย่างเงี้ย
ราไม่เห็น เราไม่เห็นมันไป ตรงไหนเรามันจะตายไง อ้าวเป็นไงลูก โอ
สวนสัตว์เปิด้ สวนสัตว์เปิด
ไหวเป็นไง
ดีแล้วค่ะ
สบายใจยัง
ไปใจแล้วไม่นั้นใช้ไม่ได้หงุดหงิด
โอ้โหนี่จานนี้พรุ่งนี้พูดรู้ไหม
เน็ตมันช้า
ต้องเปิดสวดมนต์ด้วยอะไรด้วยเนาะ อย่าไปกินต้นไม้พ่อนะ
พ่อแล้วต้นไม้ข้างในไม่ต้องย้ายเหรอ
ไม่ต้องย้ายหรอกนี่
จมแล้วเนี่ย
จุ่มน้ำนิดๆไงให้รากถ้าต้นไม่จมไปอะไร
อืม
โอ้ยข้างนอกล้อถึงล้อรถเลยเหรอ
เป็นไงเป็นไงลูกเป็นไงฮะ
กลัวจัง
ฮะเป็นไงรู้สึกเป็นยังไงบ้างมาเจอปลาบ้านลุง
โอ้
ฮะ
พ่อน้อง
ฮะ
ยอดเลย
ตื่นตาตื่นใจไหม
มัน
มาทำมาทำ
ไม่น่าจะอยู่ได้ มันน่าจะไปกับน้ำ
ระบบให้ลุงแล้วยังได้ชื่นชมกับปลานะ มันเป็นวาสนาเขาที่มาอยู่นี่
น้ำให้น้อง
โอเค